5 เรื่องที่ทำให้คุณพลังงานตก บางครั้งก็ไม่อยากจะทำอะไรต่อ คุณเคยเป็นไหมครับที่บางครั้งเนี่ยไม่รู้สาเหตุเลยว่าทำไมเราเนี่ยถึงไม่มีพลังงาน และบางครั้งเนี่ยเราก็เซ็งโดยไม่รู้ตัว หลายครั้งเนี่ยอาจจะมีสาเหตุมาจากหลายอย่างนะครับ ข้อแรกครับ เรื่องที่ทำให้คุณพลังงานตกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่คุณกำลังกังวลอยู่ตอนนี้ ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาที่อยู่ในชีวิตคุณ สิ่งสำคัญเนี่ยเรามักจะเก็บปัญหาและความรู้สึกกังวล ความเครียด เข้ามาตอนก่อนนอน พอตื่นเช้ามาเนี่ยก็รู้สึกว่าร่างกายอ่อนเพลีย สมองเนี่ยไม่โลดแล่นเลยจริงไหมครับ สิ่งสำคัญเนี่ยเราควรจะฝึกปล่อยวาง ฝึกเคลียร์พลังงานลบก่อนที่เราจะนอน ก่อนนอนควรคิดถึงเรื่องดีๆ ไม่ควรคิดถึงเรื่องที่เป็นลบนะครับ แล้วคำถามคือเราจะปล่อยวางเรื่องนี้ได้อย่างไร สิ่งสำคัญนะครับก็คือใช้สติแล้วก็ใช้ความสงบครับ อันดับแรกมีสติแล้วก็วิเคราะห์ก่อนว่าสาเหตุของปัญหาเนี่ยมันคืออะไร เมื่อเราวิเคราะห์สาเหตุปัญหาแล้วเนี่ยให้เราลองเขียนออกมาครับว่าปัญหาเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นทางออกได้บ้าง เราทำอะไรได้บ้างในตอนนี้ จากนั้นนะครับเมื่อคุณใช้สติในการวิเคราะห์ปัญหาหาสาเหตุ คุณค่อยๆหาทางออก คุณจะเริ่มรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นครับ ไม่มากก็น้อย อย่างน้อยก็ยังรู้ครับว่ามันมีทางออก เพราะคนส่วนใหญ่ที่มีปัญหาแล้วมีความเครียด คือเขาไม่รู้เลยว่าเขาจะออกจากปัญหานั้นได้อย่างไร เพราะฉะนั้นอย่าเก็บปัญหาก่อนเข้านอนนะครับ 2. การนอนหลับพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ นอนดึกมากไป หรือว่าไม่ค่อยได้นอนนะครับ ก็สามารถทำให้คุณพลังงานตกได้ เพราะสุดท้ายเนี่ยร่างกายเราเนี่ยมันเป็นมนุษย์ครับ มนุษย์ต้องการการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อย่างน้อยเนี่ย 7-8 ชั่วโมงนะครับ นอนเร็ว ตื่นเช้า บางคนคิดว่าถ้าเราเนี่ยนอนดึก แล้วเราก็มาตื่นสายเอามันจะเพียงพอ แต่ร่างกายของเราเนี่ยในเวลาปกติก็คือการนอนหลับพักผ่อนในเวลาที่คนเรานอนปกตินี่แหละครับ 4-5 ทุ่มก็นอนได้แล้วนะครับ สิ่งสำคัญถ้าเกิดว่าคุณนอนไม่มีคุณภาพ หลับไม่ลึกนะครับ หรือว่าหลับๆตื่นๆเนี่ย อันนี้ทำให้คุณเพลียมาก สุดท้ายเนี่ยมีความหงุดหงิดใจ แล้วก็สมองไม่แล่นด้วยนะครับ ข้อ 3 บางครั้งเนี่ยเราก็เสพโซเชียลมากเกินไป จนเราเนี่ยลืมเวลาพักผ่อนแล้วก็ทำกิจกรรมที่มันเป็นออฟไลน์นะครับ บางครั้งเนี่ยคุณเคยเป็นไหมครับ เผลอเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยไปไปมาๆเนี่ย3ชั่วโมง 4 ชั่วโมง จนบางครั้งเนี่ยเลยเวลาเที่ยงหรือว่าก็ดึกมากไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยจัดช่วงเวลาให้เหมาะสมในการเสพโซเชียลมีเดียและช่วงเวลาพักผ่อนของคุณด้วยนะครับ ข้อ 4 การที่คุณไม่ค่อยขยับร่างกาย ไม่ค่อยเคลื่อนไหวเนี่ยทำให้คุณพลังงานตกได้นะครับ ศาสตร์หนึ่งของ NLP นะครับเขาบอกว่ายิ่งเรา movement หรือว่าเคลื่อนไหวมากเท่าไหร่ พลังงานก็จะเกิดมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณซึมเศร้า คุณกังวล คุณเครียด คุณอาจจะเปลี่ยนบริบทตัวเองโดยการไปออกกำลังกาย เดิน วิ่ง หรือว่าขยับร่างกายบ้างนะครับ การที่เราอยู่นิ่งเกินไปก็เหมือนกับพลังงานมันนิ่งครับ เพราะฉะนั้นจะต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างน้อยเนี่ยในแต่ละวัน 10 นาที หรือน้อยสุดนะครับ อาจจะ 5 นาทีก็ได้ ลุกขึ้นมาขยับซะบ้างนะครับ เพราะว่าถ้านิ่งเท่ากับพลังงานตกนะครับ ข้อ 5 อาหารและเครื่องดื่มที่คุณรับประทานเนี่ยก็มีผลต่อร่างกายคุณทำให้พลังงานตกได้นะครับ เช่นถ้าเกิดว่าคุณดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป ก็มีผลทำให้ร่างกายคุณเนี่ยเสื่อมสภาพได้ หรือบางครั้งเนี่ยคุณบริโภคแป้งแล้วก็น้ำตาลมากจนเกินไป ไขมันมากไปนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้คุณพลังงานตกได้ง่าย ๆ ครับ และนี่ก็เป็น 5 เรื่องที่ทำให้คุณพลังงานตก หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ